ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่บนภูเขาคือเก่าแล้วครับยังผิดพาพี่น้องอยู่บนภูเขาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่านดีอีกชนิดหนึ่งครับถือว่าเป็นว่านดีว่านมงคลที่ควรนำไปปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ที่อยู่อาศัยเนาะครับหรือว่าเป็นมงคลแก่ ตัวเจ้าของเองครับหรือว่าผู้ปลูกล่ะครับ ครับตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นว่านพระเจ้าห้าพระองค์ครับ เป็นชนิดเถาเนาะครับสำหรับชนิดนี้ครับก็ถือว่าเป็นไม้เถา สามารถเลื่อยไปตาม ต้นไม้หรือว่าตามที่ต่างๆได้ครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นครับอันดับแรกเนาะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งลักษณะหัวคือเก่าละครับเมื่อนี้ว่าสิเป็นลักษณะใดแน่เนาะครับ ครับ ชนิดนี้ครับก็ถือว่าเป็นไม้เถาที่สามารถ เลื่อยไปตามต้นไม้หรือว่าตามที่ต่างๆครับเพิ่นสิมีมือจับเนาะครับบริเวณ ป่องของเถาของเพิ่นล่ะครับสิเป็นป่องเนาะครับ สามารถเกาะไปตาม ที่ต่างๆได้ครับ ส่วนเถาของเพิ่นก็สิมีสี เขียวหรือว่าสีแดงค้ำนะครับ บางเถาเพิ่นก็สิมีสีเขียวนะครับ หรือว่าบางเถาก็สิเป็นสีแดงค้ำตามที่พี่น้องเห็นครับส่วนมากก็คือ เถาอ่อนของเพิ่นครับเถาที่ยังบ่ทันได้แก่เนาะครับเพิ่นสิเป็นสีแดงครับส่วนเถาแก่ของเพิ่นไปแล้วก็สิมีสีเขียวล่ะครับ ครับแล้วก็มีความมันวาวล่ะครับสำหรับเถาของเพิ่นเนาะครับ ครับส่วนใบของเพิ่นครับ ตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นลักษณะมีแฉกครับสิเป็นแฉกหาแฉกเนาะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบก็สิมีลักษณะคล้ายกับ นิ้วมือของคนเฮานี่แหละครับสิมีสีแดงคำหรือว่าเป็นสีเขียว เวลาที่เพิ่นแก่ไปแล้วครับ ครับสำหรับพื้นใบเนาะครับ พื้นใบของเพิ่นก็สิออกเป็นสีแดงคำครับเลือดหมูเนาะครับ ปลายใบเพิ่นก็สิมีลักษณะแหลมครับขอบใบสิเป็นยักษ์ ขายสีฟันล่ะครับสิมีน้ำอยู่บริเวณขอบใบเนาะครับถ้าพี่น้องสังเกตดีๆก็คงสิเห็นครับเพิ่นสิมีน้ำอยู่ บริเวณขอบใบของเพิ่นครับ ส่วนสีของใบของเพิ่นก็แล้วแต่อายุ เถาของเพิ่นล่ะครับถ้าเถาอ่อนก็สิออกเป็นสี แดงเนาะครับถ้าเวลาแก่ขึ้นมาก็สิเป็นสีเขียวแล้วครับบ่เป็นที่แน่นอนเนาะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับนี่ก็คือลักษณะพื้นใบของเพิ่นครับ สิมีสีแดง คล้ายเลือดหมูแล้วครับ ครับส่วนหัวของเพิ่นเนาะครับหัวของเพิ่นก็สิถ้าเปรียบเทียบก็คือคล้ายหัวมันเทศแหละครับเนื้อในหัวของเพิ่นถ้าเวลาเราปลูกไปโดนๆครับก็สิออกเป็นสี ขาวอมชมพูให้เราเห็นจักหน่อยครับสำหรับหัวของเพิ่นเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะ มือจับของเพิ่นครับสิมี เกาะเกี่ยวไปตามกิ่งไม้หรือว่าเถาวัลย์ต่างๆครับสามารถเลื้อยพันไปตามต้นไม้ได้เนาะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับส่วนความเป็นมงคลของเพิ่นครับก็ถือว่า ว่านพระเจ้าห้าพระองค์ครับปลูกไว้บ้าน ปลูกไว้บ้านไว้เฮือนเนาะครับ หรือว่าปลูกไว้ร้านค้าร้านขายก็สิเป็นสิริมงคลดีครับทำให้ทำมาค้าขายของโตครับซอยคุ้มครองป้องกันอันตรายจากสิ่งบ่ดีต่างๆครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็คือ ขายเฮามีพระเจ้าห้าพระองค์คอยคุ้มครองป้องกันภัยนะครับเป็นสิริมงคลดีนักล่ะครับ หรือว่าเฮาสินำหัวว่านครับพกติดโตซอยคุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆครับจากอุบัติเหตุต่างๆได้ทั้งปวงเนาะครับหรือว่าใส่เป็นทางคงกระพันชาตรีก็ได้ดีอีกชนิดหนึ่งครับ ครับก่อนนำไปใส่ก็คือ ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะล่ะครับ3จบเนาะครับก็ถือว่าเป็นคาถาที่มีความเป็นมงคลสูงครับ ครับหรือว่าเฮาสินำไปใส่ เกี่ยวกับด้านสมุนไพรครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับเพิ่นสิมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพร ที่ดีอีกชนิดหนึ่งครับก็คือซอยถอนพิษ สัตว์กัดต่อยล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นพิษตะขาบหรือว่าแมงป่องครับก็คือการเอาผลของเพิ่นล่ะครับนำไป ฝนเนาะครับฝนผสมกับน้ำมะนาวครับหรือว่าผสมกับเหล้าขาว40ดีกรีเฮาของเฮานี่แหละครับที่ แล้วก็มา ทาบริเวณที่โดนสัตว์กัดต่อยครับ เป็นยาถอนพิษได้ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับเฮ็ดให้ หายจากการเจ็บปวดได้ดีครับ ครับนี่ก็คือส่วนเถาของเพิ่นนะครับเพิ่นสามารถเลื้อยไปตามซอกหินหรือว่าโขด หินต่างๆครับสามารถเกาะเกี่ยวเลื้อย ได้ยาวครับสำหรับเถาของเพิ่นนะครับ บริเวณ เถาของเพิ่นครับสำหรับเถานี้ผมก็สิขุดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ดอกครับเพราะว่า เพิ่นสิลงไป บริเวณซอกหินเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเถาอื่นครับสำหรับเถานี้ก็ขุดบ่ได้ครับ ครับพี่น้องก็คงสังเกตเห็นครับเมื่อกี้ก็คือ บริเวณขอป่องของเพิ่นเนาะครับเพิ่นสิมีลักษณะคล้ายกับแป้งมันครับถ้าเฮาสัมผัสก็สิเป็น สีขาวครับติดมือออกมาเนาะครับ ครับนี่ก็คือ เถา เล็กของเพิ่นครับผมได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งลักษณะหัวเนาะครับ เพราะว่าเถาก่อนเฮาก็ขุดให้เบิ่งบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ในซอกหินครับ แต่ว่าเถานี้ก็ยังมีอายุบ่ทันหลายปีดอกครับ แต่ว่าก็พอได้เบิ่งลักษณะหัวส่วนต่างๆของเพิ่นได้ครับแทนกัน พี่น้องก็คงบ่ว่าหยังครับ ใส่แทนกันได้ครับ ครับส่วนใบของเพิ่นก็ อีกลักษณะหนึ่งเพิ่นก็สิมีลักษณะใบแบบนี้แหละครับ เพิ่นสิมีสีเขียวเนาะครับสำหรับเถานี้ครับ พื้นใบก็สิเป็นสีเขียวครับสำหรับ ใบของเพิ่นเนาะครับ ก็มีความแตกต่างกันครับกับเถาก่อนเนาะครับ ครับส่วนหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะตามที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ ส่วนหัวของเพิ่นครับแต่ว่าผมก็สิบ่ได้พาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเพราะว่าผมก็สิได้นำเขาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปครับสำหรับ ว่านพระเจ้าห้าพระองค์เนาะครับ ครับผมก็ สุดท้ายผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับก็ขอฝากซอยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับเพื่อสิได้หาคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ต่อไปครับ แล้วก็ขอฝากซอยไลค์ซอยแชร์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าถืกอกถืกใจก็ฝากซอยไลค์ซอยแชร์เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ